พอซักผ้าแล้วตากผ้าเสร็จแล้วนะก็นึกถึงคำว่าแบ่งนะโยม นะพื้นที่ตรงนี้ยาวไม่พอนะสำหรับจีวรสามผืนก็ทำจีวรย่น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 นะเพื่อที่จะแบ่งให้ตากได้สามผืน นะก็นึกถึงคำว่าแข่งกับคำว่าแบ่ง ขอไข่ซึ่งเล็กเนี่ยนะก็ขยายขอไข่ให้กว้างให้เป็นบอใบไม้ก็เป็นแบ่ง แบ่ง อาจจะมีข้อดีมากกว่าแข่งก็ได้แต่ไปถึงเป้าเดียวกันก็คือประสบความสำเร็จในการทำบางอย่าง นะก็นึกถึงว่า มีบางอย่างนะโยมที่เกิดการแข่งขันพอเป็นการแข่งปั๊บมันก็เกิดผู้แพ้แล้วก็เกิดผู้ชนะ มันก็อาจจะกลายเป็นว่าคือก็ก็ดีนะมันจะเป็นการยกระดับและพัฒนาฝีมือเพราะว่า มันต้องแข่งขันกันแต่มันก็มีกลิ่นไอของของความต่างที่จะอาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งกันและก็ความเป็นมิตรก็หายไป แต่มันก็ดีแหละดีในมุมหนึ่งแต่ก็อาจจะมีมุมเสียอยู่ ฉะนั้นก็เลยนึกถึงว่าบางทีมันก็อาจจะต้องแบ่งแบ่งแบ่งก็ได้มั้ง นึกถึงนักกีฬาคนหนึ่งไม่โยมที่คนคนนี้คนที่หนึ่งเนี่ยเขาวิ่งเนี่ย เร็วมากเลยจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วแต่เขาหลงเส้น อาจจะเนื่องด้วย เรื่องของเหงื่อเข้าตาหรือว่าเขาไม่ใช่คนประเทศนี้แล้วเขาหลงเส้นว่ามันกติกามันยังไงเส้นนี้หรือเส้นนู้นกันแน่เขาเลยชะลอพอชะลอปั๊บคนที่สองวิ่งมาความจริงก็แซงแล้ววิ่งเข้าเส้นชัยได้เลยแต่คนที่สองไม่เลยไม่ยอมที่จะขโมยชัยชนะจากคนคนนี้ถ้าหากเขาวิ่งแล้วแซงเข้าไปเขาคิดทันทีว่าผมขโมยชัยชนะจากเขาเขามาก่อนผมก็เลยสะกิดบอกว่าพี่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเขาก็ วิ่งเข้าเส้นชัยได้เลยคนที่หนึ่งคนที่สองก็เข้าที่สอง นะด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ต้องการขโมยชัยชนะจากคนที่ควรจะต้องชนะก็แบ่งๆกันไป นะแบ่งกันไป หรือเขาอาจจะขี้เกียจก้มเยอะก็ได้มั้งเพราะคนที่สองเขาจะต้องยืนบนแท่นที่ต่ำกว่าใช่ไหมโยมเวลาก้มรับเนี่ยเขาอาจจะเจ็บหลังก็ได้อาจจะก้มน้อยกว่าคนนี้อาจจะต้องก้มเยอะกว่าเพราะว่าอยู่สูงกว่า <laughs> ก็คิดแบบขำๆไป งั้นบางทีการแบ่ง มันก็ช่วยอะไรได้ตั้งเยอะทีเดียวนะทำให้ใจของเราเนี่ย ได้เกิดการให้อภัยการรู้จักเอื้อเฟื้อ ใจมันก็จะลดความรู้สึกว่ามีตัวเราเราไม่ต้องรวยเวอร์ก็ได้เอาแค่นี้พอแบ่งให้คนอื่นสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความรู้สึกว่ามีตัวเราทำงานไปก็กำลังก้าวขาไปสู่พระนิพพานเพราะว่าลดตัวลดตนลดทิฏฐิลดมานะลดความรู้สึกว่ามีตัวเราของเรา นะอย่างเนี้ยได้มากเท่าไหร่เนี่ย จิตมันก็เบาแล้วมันก็คือการสะสมบารมี อย่างนี้นะโยมนะเช่นธุรกิจสองอย่างซื้อของร้านนี้เสร็จคนคนเดียวกันซื้อของร้านนี้ บางอย่างไม่พอก็อาจจะต้องมาซื้อร้านนี้เพิ่มสองร้านนี้เขาก็แบ่งๆกันพี่น้องทำธุรกิจตัวเดียวกันแต่แบ่งกันได้นะโดยที่ไม่ขัดแย้งลูกค้าคนเดียวแต่ซื้อสองร้านได้โดยที่ไม่ขัดแย้งอะไรกัน งั้นก็อาตมาก็พูดแค่กลมๆเป็นกลางๆว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ลดตัวลดตนลดทิฏฐิลดมานะแบ่งอาจจะดีกว่าแข่งก็ได้ นะก็ขอเป็นกำลังใจให้เราทุกท่าน ร่วมฝ่าฟัน นะนี่ก็ มานั่งหย่อนใจสบายๆสักพักหนึ่ง <laughs> นะเวลาพอซักผ้าเนี่ยมันก็ นะมันก็เจ็บข้อมือเหมือนกันเมื่อยๆตอนนี้เส้นแปลกๆเป็นบ่อยเขาเรียกไข้เส้นนะนะมันจะปวดตามข้อตามกระดูก แต่ก็ต้องอาศัยหาวิธีออกกำลังนะไม่งั้นก็จะแย่ไปกันใหญ่ งั้นแข่งก็ ดีสู้แบ่งไม่ได้แต่มันก็อาจจะดีถ้าคนทำใจเป็น นะก็ขอพิจารณาธรรมกับการตากผ้าตรงนี้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้กับสังคม สาธุ